สวัสดีจ้า มาจอดเบิ่งเห็ดเด้อเดี๋ยวนี้ เห็นบ่นี่ รถจอดอยู่นี่ก็สิเบิ่งเห็ดอยู่นี่ อยู่ป่านี่ อยู่ไสล่ะ เห็นจักดอกบ่ ย่างเลาะเบิ่งก่อน ย่างเลาะเบิ่ง เบิ่งชุดแน่นี่บ่ได้เตรียมพร้อมเลยพี่น้องค่ะ มีจักดอกบ่ เบิ่งกันนะ หาเบิ่งเฮา อยู่นี่ตั๊ว มื้อนั้น พุ้นน่ะ ถุงก็ได้ โอ้ ถุงใหญ่โพดโพ ยาวพี่เอา เห็นบ่ เห็นไหม โอ้ย โอ้ย เหยียบ เห็นบ่พี่น้อง เห็นเห็ดบ่ นั่น เห็นแล้วพุ้นน่ะ เห็นบ่ เห็นแล้วนะ เห็ด น่ะ มาเฮาเก็บเห็ด <coughs> เก็บเห็ด เก็บเห็ด เก็บเห็ดเฮา กองไว้นี่ละ ย่างไปนี่ก่อน เก็บ โอ้ อันนี้เฒ่าเคิ่งหนึ่ง เฒ่าเคิ่งหนึ่งไปตัดออก เก็บ เก็บ กองไว้หั่น ย่างมาพี้ก่อน เอ้ย เกือบเหยียบ ได้หลายดอกอยู่เด้